อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับกับ มือปืนพ่อลูกอ่อน วันนี้จะมาเสนอ มาโครรีวิวมาโคร เปลี่ยนของอัตโนมัติครับ จะอธิบายก่อนครับว่า มาโครนี้ทำงานยังไง ก็คือ หลังจากที่ผม skill เสร็จใช่ไหมครับ เนี่ย เอฟ สี่ คือ Metro Assault แล้วก็ อันนี้ก็คือกระเป๋ากระเป๋า greed นะครับ ครับเลเวลหนึ่ง greed อ่ามีกระเป๋า greed แล้ว Skin of Radon จะเป็น มัฟ อ่ามัฟเรียกว่ามัฟหลักก็แล้วกันนะครับผม ทีนี้ ผมให้ทำงานแบบผมจะให้ทำงานทางนี้นะครับ เมื่อผมกด skill ประมาณนี้หลังจากกด skill แล้ว พอผมปล่อย พอผมปล่อย skill จะทำการ greed อัตโนมัติ แล้วเปลี่ยนกับเปลี่ยนกระเป๋า แล้ว greed แล้วเปลี่ยนเป็น มัฟ Skin of Radon กลับเหมือนเดิม และการ skill เนี่ยมีสองแบบครับ skill ธรรมดา หรือกดค้างไว้กดปุ่ม skill ค้างไว้อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโดยที่เราไม่ต้องกดย้ำนะครับ แล้วก็ กด skill แบบ กดแล้วกรีด แล้ว skill เสร็จกรีดโดยการกดแช่อย่างนี้ครับ กรีดอ่าอ่าไม่ทันกรีดครับเมื่อกี้ อ่านี่ครับผมจะมีบ้างครับผมที่ไม่กรีด อันนี้ผมตั้งให้มัน delay เร็วไปหน่อย เอาใหม่นะครับผม อ่านี่ครับ คือการ skill ของผมจะมีสองแบบนะครับก็คือ skill เสร็จแล้วกรีด สองก็คือ skill แล้วไม่กรีดแต่การ skill ผมก็คือกดค้างไว้ครับจะทำการ spam skill เรื่อยๆอย่างเช่นอันนี้ อ่าจะไม่ skill จะไม่กรีดครับ อ่าผมกดกรีดแทนกดแบบ กดมือนะครับทำการเปลี่ยนกระเป๋าปุ๊บแล้วกรีดแล้วเปลี่ยนกลับ อีกแบบก็คือเร็วๆเลยไม่ต้องสแปม อ้าวตายซะก่อนครับเอาใหม่ครับเอาใหม่หาหาเหยื่อรายใหม่ครับ มันไม่ค่อยมีครับ <laughs> ตายหมดแล้วตรงนี้อ่าเจอแล้วครับเจอแล้ว ไม่โดนครับ เสร็จแล้วกรีดนี่ครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว ตัวนี้ ถ้าชอบ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ลิงก์ข้างล่างครับผม Facebook อำนาจครับ อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของผมโดยตรงเลย รับจ้างเขียนมาโครครับผม มาโคร เอ เอช เค หรือมาโคร Auto Hotkey ครับผม สวัสดีครับ
B.